ยินดีต้อนรับ เข้าสู่เรื่องเล่าชาติสุดท้าย ที่นี่เราจะเล่าเรื่องที่ไม่ได้มีแค่คำสอน แต่มีบางอย่างที่อาจเปลี่ยนใจคุณได้ทั้งชีวิต คุณเคยย้อนนึกไหมว่าในชีวิตหนึ่งของคนเรา มีประโยคไหนจากพ่อหรือแม่ที่ฝังอยู่ในใจเรายาวนาน บางประโยคอาจฟังดูธรรมดา เช่น กินข้าวหรือยังลูก หรือตั้งใจเรียนนะ แต่ในวันที่ชีวิตกำลังอ่อนแรง คำพูดเหล่านี้กลับแว่วขึ้นในหัว เคยคิดไหม ถ้อยคำธรรมดาที่ได้ยินบ่อยๆ เหล่านี้ มีพลังมากกว่าที่คิด ทำไมแค่คำพูดไม่กี่คำของพ่อแม่ ถึงมีผลกับใจเรายาวนาน มันเป็นเพราะอะไร หรือที่จริงแล้ว ถ้อยคำเหล่านี้คือมนต์ขลังที่คอยประคับประคองใจเรามาตลอด ในวันที่เราสับสน ท้อแท้ หรือรู้สึกโดดเดี่ยว เสียงของพ่อแม่มักจะเป็นเหมือนที่พักใจเสมอ และหลายครั้งคำพูดของพ่อแม่ก็ไม่ได้มีแค่ด้านปลอบใจ แต่ยังเป็นทั้งเสียงเตือนในวันที่เราเผลอหลงทาง บางประโยคอาจดูเหมือนคำตำหนิหรือแรงบ่น แต่เมื่อย้อนคิดดู ทุกคำเตือน ทุกคำห่วงใย ต่างก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นั่นคือความรัก ช่วงวัยเด็ก เรามักจะไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อแม่ต้องย้ำคำเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่ากลับบ้านดึก เลือกคบเพื่อนดีๆ หรืออย่าทำอะไรแบบนี้อีก ประโยคเหล่านี้เคยทำให้เรารู้สึกอึดอัด แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป เรากลับนึกขอบคุณคำเตือนเหล่านั้นในใจ เพราะมันคือเกราะกำบังเราในวันที่โลกข้างนอกไม่อ่อนโยน ในชีวิตจริง ถ้อยคำเหล่านี้มีอิทธิพลมากกว่าที่คิด บางครั้งแม้เพียงคำพูดเดียวในวัยเด็ก อาจเปลี่ยนแปลงทั้งมุมมองและเส้นทางชีวิตคนคนหนึ่งไปตลอดกาล ถ้าคำพูดนั้นเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและความรัก มันจะกลายเป็นแรงขับเคลื่อน แต่ถ้าคำพูดนั้นเต็มไปด้วยความกดดันหรือตำหนิ มันก็อาจกลายเป็นแผลในใจที่รักษายาก แต่เรื่องของมนต์ขลังจากคำพูดของพ่อแม่ยังไม่จบแค่นี้ ในตอนหน้าเราจะค่อยๆ แกะรอยไปทีละประโยค ค้นหาความหมายลึกซึ้ง และถอดรหัสพลังที่ซ่อนอยู่ในถ้อยคำธรรมดาเหล่านั้น บางคนอาจรู้สึกว่าคำพูดของพ่อแม่เป็นเรื่องปกติ ไม่ได้สำคัญอะไร แต่ลองคิดดูให้ดี ในวันที่ชีวิตกำลังสับสนไม่มีใครให้พึ่ง เสียงหนึ่งที่กลับมาในหัว มักไม่ใช่เสียงจากโลกภายนอก แต่เป็นเสียงที่คุ้นเคยตั้งแต่เด็ก เสียงของพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นคำปลอบใจ หรือแม้แต่คำเตือน หลายคนอาจไม่ทันได้สังเกตว่า ประโยคเรียบง่ายอย่าง พยายามอีกนิดนะลูก หรือแม่เชื่อว่าลูกทำได้ คำพูดเหล่านี้ไม่เพียงเป็นกำลังใจ แต่ยังสร้างรากฝังลึกในใจเราโดยไม่รู้ตัว ในวันที่ทุกอย่างดูจะพังลง แค่ได้นึกถึงประโยคสั้นๆนี้ หัวใจก็กลับมามีพลังขึ้นมาอีกครั้ง หรือแม้แต่คำตำหนิ บางครั้งในวัยเด็กเราอาจต่อต้านรู้สึกน้อยใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เรากลับเห็นว่าถ้อยคำที่ดูเข้มงวดนั้น แฝงความหวังดี ทุกประโยคคือบทเรียนที่สอนให้รู้จักรับผิด รู้จักอดทน แม้ตอนแรกจะไม่เข้าใจ แต่สุดท้ายเราก็เรียนรู้ที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่ทุกคำพูดของพ่อแม่จะอ่อนโยน บางประโยคอาจทิ้งรอยแผล แต่เชื่อไหมว่าแม้รอยแผลนั้น เมื่อเรามองย้อนกลับด้วยหัวใจที่เติบโต มันก็แปลเปลี่ยนเป็นบทเรียนชีวิต และบางครั้งกลายเป็นแรงผลักให้เราอยากพิสูจน์ตัวเอง ถ้อยคำของพ่อแม่จึงไม่ใช่เสียงที่ผ่านหู แต่มันคือพลังที่ค่อยๆซึมซับเข้าสู่หัวใจ และอยู่กับเราทุกช่วงจังหวะชีวิต ทุกครั้งที่เราเหนื่อยล้า เมื่อถ้อยคำเหล่านั้นหวนกลับมา มันอาจกลายเป็นมนต์ขลังที่ปลุกใจเราอีกครั้ง แต่ความหมายของถ้อยคำเหล่านั้นจะยิ่งชัดขึ้นเมื่อเราต้องเผชิญวันที่ยากลำบาก ในตอนต่อไปเราจะไปสำรวจว่าเสียงของพ่อแม่มีผลกับวันที่ใจอ่อนแอมากแค่ไหน ในชีวิตของคนเราไม่มีใครหลีกพ้นวันที่ทุกอย่างดูจะพังทลาย บางคนสูญเสียงาน บางคนถูกคนรักหักหลัง หรือแม้แต่วันที่ความหวังทั้งชีวิตดูจะดับวูบลง ในวินาทีที่หัวใจอ่อนล้า หลายคนเลือกจะเก็บตัวเงียบ และในความเงียบงันนั้น เสียงหนึ่งจะค่อยๆลอยมา นั่นคือเสียงพ่อแม่ บางคนอาจได้ยินเป็นเพียงประโยคสั้นๆ ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หรือเหนื่อยก็พัก เดี๋ยวค่อยลุกขึ้นใหม่ ถ้อยคำเหล่านี้อาจเป็นแค่เศษเสี้ยวความทรงจำ แต่เชื่อไหมว่ามันมีพลังมากกว่าคำพูดใดๆ ในวันที่ทุกอย่างรอบตัวไม่เหลืออะไร เสียงของพ่อแม่จะเป็นเหมือนมือที่คอยประคอง แม้ไม่เห็นตัว แต่สัมผัสได้ถึงความรักและห่วงใย หลายครั้งน้ำตาไหล เพราะคิดถึงคำพูดง่ายๆ จากคนที่รักเราที่สุด ประโยคที่เคยคิดว่าเป็นแค่คำปลอบใจ แต่วันนี้กลับเป็นพลังให้ลุกขึ้นใหม่ หรืออย่างน้อยก็ทำให้ใจไม่รู้สึกโดดเดี่ยวจนเกินไป ในขณะเดียวกัน บางคนอาจเจอวันที่เจ็บปวดเพราะถ้อยคำที่เป็นรอยแผล คำตำหนิหรือเปรียบเทียบในวัยเด็กอาจตามหลอกหลอน แต่เมื่อเติบโตขึ้น เราเริ่มเรียนรู้ว่าความเข้าใจและการอภัย คือกุญแจที่จะเปลี่ยนบาดแผลให้เป็นพลัง ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทุกครั้งที่คิดถึงพ่อแม่ เราจะรู้ว่าคนที่รักเราอย่างแท้จริง แม้บางคำพูดจะทำร้ายใจ แต่ในความหมายลึกๆแล้วยังมีความรักซ่อนอยู่ ถ้อยคำของพ่อแม่จึงเหมือนเงาที่อยู่กับเราทั้งในวันที่หัวเราะและร้องไห้ มันไม่เคยหายไป แต่จะค่อยๆแสดงพลังออกมาในวันที่เราต้องการที่พึ่งที่สุด ในตอนต่อไปเราจะไปสำรวจว่าทำไมถ้อยคำเหล่านี้ถึงสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดและเส้นทางชีวิตคนคนหนึ่งได้ และมนต์ขลังนี้จะยังมีอิทธิพลไปถึงรุ่นลูกหลานอย่างไร เมื่อมองย้อนกลับไปในวันที่เรายังเด็ก เราอาจไม่เคยรู้เลยว่า ถ้อยคำธรรมดาธรรมดาที่พ่อแม่เอ่ยกับเราทุกวัน จะฝังรากลึกอยู่ในใจได้ยาวนานขนาดนี้ และเมื่อวันหนึ่งเราเติบโตขึ้น หลายคนเริ่มพบว่าตัวเองเผลอพูดประโยคเดียวกันกับที่พ่อแม่เคยพูดกับเรา ไม่ว่าจะเป็นระวังตัวด้วยนะลูก ตั้งใจเรียนนะ หรือแม้แต่เหนื่อยก็พัก เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ประโยคเหล่านี้ค่อยๆไหลเวียนไปในทุกเจเนอเรชันเหมือนมนต์ขลังที่ส่งต่อจากหัวใจหนึ่งไปสู่อีกหัวใจหนึ่ง บางครั้งเราอาจจะไม่ทันสังเกต แต่เมื่อเห็นรอยยิ้ม น้ำตา หรือแววตาของลูก เรากลับรู้สึกได้ถึงสายใยบางอย่างที่เชื่อมโยงเรากับอดีต ถ้อยคำเดิมๆที่ฟังจนชิน แต่เมื่อพูดด้วยความรู้สึกของคนเป็นพ่อแม่ ทุกคำล้วนมีน้ำหนัก และเต็มไปด้วยความห่วงใยที่อยากส่งต่อ บางคนอาจตั้งใจเลือกพูดแต่สิ่งดีๆ เพราะไม่อยากให้ลูกต้องแบกรับรอยแผลแบบที่ตัวเองเคยเจอ บางคนอาจเพิ่งเข้าใจความหมายของคำว่ารักและห่วงใยเมื่อได้เป็นพ่อแม่เอง และในทุกๆวันเมื่อถ้อยคำเหล่านั้นถูกเอ่ยออกมา มันไม่ได้เป็นเพียงเสียง แต่มันคือพลังที่มองไม่เห็น คอยหล่อหลอมความคิด ทัศนคติ และหัวใจของคนรุ่นถัดไปอย่างช้าๆ ในทางกลับกัน บางประโยคที่เคยทำให้เราเจ็บ ก็อาจกลายเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เราไม่พูดแบบนั้นกับคนรุ่นใหม่ มนต์ขลังที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่ที่ถ้อยคำเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับความรู้สึกและเจตนาที่ซ่อนอยู่ข้างใน สิ่งที่เราเลือกจะส่งต่อจะกลายเป็นรากฐานใหม่ของครอบครัวในอนาคต และเมื่อวันเวลาหมุนเวียน ถ้อยคำเหล่านี้ก็ยังคงหมุนเวียนไปไม่รู้จบ เราคงไม่มีวันรู้ล่วงหน้าว่าคำพูดประโยคไหนจะกลายเป็นมนต์ขลังสำหรับใครในวันข้างหน้า แต่ทุกๆประโยคล้วนมีพลังในการเปลี่ยนแปลงใจใครบางคนเสมอ วงจรของถ้อยคำจึงไม่เคยจบลง แต่จะดำเนินต่อไปในทุกรุ่นของชีวิต แล้วสุดท้ายอะไรคือบทเรียนที่แท้จริงของมนต์ขลังนี้ เราจะพาไปค้นหาคำตอบในตอนจบ สุดท้ายเมื่อมองย้อนกลับไปในทุกถ้อยคำที่เคยได้ยิน เราจะพบว่ามนต์ขลังจากคำพูดของพ่อแม่ไม่ใช่แค่เสียงในความทรงจำ แต่มันคือแสงไฟเล็กๆ ที่คอยนำทางในวันที่เรามืดมน ในวันที่เหนื่อยล้า ท้อแท้ หรือแม้แต่วันที่ชีวิตก้าวคลาด ถ้อยคำเหล่านั้นมักจะลอยกลับเข้ามาในใจ บางประโยคให้กำลังใจ บางประโยคปลอบโยน บางประโยคเป็นเหมือนเข็มทิศที่เตือนที่เราไม่หลงทาง แต่บทเรียนที่แท้จริงของมนต์ขลังนี้ อาจไม่ใช่แค่การได้ยินหรือจดจำ หากแต่อยู่ที่การนำเอาถ้อยคำเหล่านั้นมาใช้กับชีวิตจริง กลั่นกรองใหม่ให้เหมาะสมกับตัวเอง เลือกส่งต่อแต่สิ่งดีๆ และรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองเวลาต้องพูดกับคนที่เรารัก ในบางครั้งถ้อยคำของพ่อแม่อาจเป็นแรงผลักดันเล็กๆ ที่ทำให้ใครคนหนึ่งกล้าเริ่มต้นใหม่ หรือเป็นกำลังใจสำคัญในวันที่ใครบางคนล้มลง มนต์ขลังนั้นจึงไม่ได้เกิดจากเวทมนต์ แต่เกิดจากความรัก ความห่วงใย และประสบการณ์ชีวิตที่ค่อยๆ หล่อหลอมคนรุ่นแล้วรุ่นเล่า และถึงแม้ในวันหนึ่ง พ่อแม่จะไม่ได้อยู่ข้างๆ เสียงของท่านก็ยังคงอยู่ในใจเราเสมอ แปลเปลี่ยนเป็นพลังเงียบๆ ที่คอยผลักดันให้เราเติบโต ให้อภัยตัวเอง และกล้าเดินต่อไปข้างหน้า มนต์ขลังนี้อาจไม่มีรูปร่าง แต่จะส่องสว่างในใจเราเสมอ และวันหนึ่ง ถ้าเราได้กลายเป็นใครสักคนที่มีเสียงสำหรับใครอีกคน เราก็จะเข้าใจความหมายของคำว่า คำพูดของพ่อแม่คือมนต์ขลังแห่งชีวิตอย่างลึกซึ้งกว่าเดิม เรื่องราวของมนต์ขลังนี้อาจไม่มีวันสิ้นสุด เพราะตราบใดที่มนุษย์ยังมีความรัก ถ้อยคำของพ่อแม่ก็จะยังคงส่งต่อไปไม่มีวันจบ คุณล่ะ ในวันนี้มีคำพูดไหนที่ยังอยู่ในใจ และพร้อมจะส่งต่อให้เป็นมนต์ขลังในชีวิตของใครอีกอย่างหรือยัง